สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอีสานวันนี้ค่ะมื้อนี้วันอังคารที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อยู่กับพี่แนนทรงรัตน์ทิพวงศ์ค่ะดำเนินรายการร่วมกับน้องกิ๊กนันทการพรม่วงนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ ไปต่อกันที่รองเสนาธิการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ ได้ตรวจติดตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เพื่อที่ซีประเมินผลผลิตของแผนงานโครงการให้เป็นไปตามมาตรฐานค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำโดยพันเอกอาทิตย์แก้วดวงใหญ่ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม พร้อมด้วยกำลังพลหน่วยให้การต้อนรับพลตรีจตุรพัฒน์วงศรีเผือกรองเสนาธิการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและคณะนะคะในโอกาสเดินทางเข้าตรวจแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่ กลุ่มงานค่ะได้แก่งานก่อสร้างเส้นทางคมนาคมงานพัฒนาแหล่งน้ำงานพัฒนาแหล่งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและก็งานเกษตรผสมผสานค่ะเพื่อที่ซีประเมินผลผลิตของแผนงานโครงการเนี่ยว่าเป็นไปตามมาตรฐานบ่งานก่อสร้างและก็หลักเกณฑ์ของหน่วย บัญชาการพัฒนาทหารเนี่ยค่ะ
ค่ะพร้อมกันนี้เนาะค่ะเพิ่นก็ได้เป็นประธานส่งมอบแผนงานโครงการปรับปรุงทางลูกรังนะคะเป็นทางผิวจราจรแบบลาดยางนะคะที่เอิ้นว่าแบบแคปซูลบ่นะคะกว้างห้าเมตรบ่มีไหลทางนะคะประจำปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยบ่อซื่นอำเภอปากชมจังหวัดเลย
ค่ะ
ในพื้นที่บ้านหน้านกปีดนะคะหมู่ห้าตำบลห้วยบ่อซื่นอำเภอปากชมจังหวัดเลยนี่แหละค่ะเพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทั้งนี้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเนาะค่ะเพิ่นก็บอกแล้วว่าเพิ่นเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนได้ในทุกที่ทุกเวลาแล้วกับทุกโอกาสเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
เอามีอีหยังกลับไปหารือพี่ทหารเด้ออยากได้กำลังพ้นช่วงนี้ลมพัดเด้ว่าตะไคร่กะบอกพี่ๆทหารเพิ่นเนาะค่ะ
ค่ะ